李先鄧穎超，政協主席。
軍委主席鄧小平呢，而家係坐住一架轎車呢，係準備出嚟係閱兵啊！
鄧小平呢係國家軍委主席，亦都係中共中央軍委主席。李先。
เรื่องนี้เพิ่มแรงม้า เดี๋ยวภาษาไทยคือมึงนี่ใช่ป่ะ
สิ่งเนี้ย
กูพูดอะไรผิดวะ
ไม่รู้ไงคำว่าแรงม้าคือ ไอ้สิ่งเนี้ยมันสามารถทำให้พี่มีแรงม้าเพิ่มได้
กูไม่เคยเห็นใครที่
ติดไอ้นี่
เพื่อที่จะลดแรงม้านะ
ใช่
หรือมันมีรุ่นนั้นเหรอ
นึกออกแล้ว ขอตอบตอบเลยอ่ะเทอร์โบ เทอร์โบ เทอร์โบ แต่เทอร์โบผมไม่มี
เนี่ยคือกูเองใช่ไหม
ใช่ผมเอง
เออกูไม่แน่ใจ
กูไม่รู้อ่ะ
ผมมีไอ้รถกระบะผมมี
มึงมีติดตรงไหนวะ
กูไม่มี
ที่ทีแรกมึงลังเลอ่ะ
กูนึกว่ารถทุกคันควรจะต้องมี
แต่ก็ไม่แน่นะ
กูไม่รู้
ไม่เดี๋ยวลงไปซื้อรถมา
เจ้าฟ้าเบคอนหมอพร้อมแล้ว
มาสิจ้า
อันนี้ใครคิดวะกูเอง
มึงคิดอ่ะ
ครับ
โอเค
3 2 1 เริ่ม
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่หรือไม่ ใช่
หมอพร้อมผ่าตัด
เฮ้ยก็มีชีวิต
มีอ๋อมันแล้วแต่เว
ถ้ากูไม่ใช่ละ
แล้วแต่เวจะ
มันมีทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต
เป็นคนใช่หรือไม่
ไม่
ชลมุนวุ่นวายมาก ตอนนี้ชลมุนวุ่นวายแบบสุดๆเลย ไม่รู้ชลมุนวุ่นวายมาก
บางไอติมอยู่ในตู้เย็นนะ
เอ้ย
แต่อย่าเพิ่งกินเพราะมันละลายอยู่
ทีนี้ก็แค่เดินทางกลับมาที่ Nether แล้วก็ทำการวาง lodestone และเพียงแค่เอาเข็มทิศมาคลิกที่ lodestone เราก็จะได้ advancement ของซีโย เฮ้ยยูโฮมีพื้นที่สำหรับการวางอีกบล็อกเสร็จแล้วก็ทำการวาง respawn anchor บวกกับเติม glowstone ให้เต็มเราก็จะได้ advancement not quite nine life จุดหมายต่อไปฟาร์ม Wither ที่หลังคานรกถึงแล้วก็รอให้ Wither เข้าประตูจนฟาร์มเปิดใช้งาน หลังจากนั้นก็ตีจนได้หัวของ Wither Skeleton และรับ advancement Spooky Scary Skeleton และเพียงไม่กี่วิต่อมาเราก็ได้หัว Wither มาครบ3อันแล้วเพราะฉะนั้นก็ทำการเดินทางมาที่ The End วิ่งมาตรงกลางแล้วก็ทำการอัญเชิญ Wither เพื่อรับ advancement Withering Heights และหลังจากนั้นก็จัดการ Wither พร้อมกับเก็บ Nether Star เอาไว้ใส่ใน item frame เสร็จแล้วก็มาโผล่ที่บ้านและทำการหยิบ beacon ทีนี้ก็วิ่งมาตรงจุดที่ผมเคยใช้สร้าง beacon ไว้ใต้ดิน และเพียงแค่วาง beacon ลงไป เราก็จะได้ถึง2 advancement ซึ่งก็คือ Bring Home the Beacon และ Beaconator นั่นก็หมายความว่าเราทำ advancement หมวดหมู่ Nether ครบตามแผนเรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็ทำการเตรียมไอเทมให้พร้อม และนำไอเทมไปวางบนบอร์ดกันเลย เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมทำ item frame ล่องหนและสำหรับ 2 อันนี้ ปล่อยให้เป็นปัญหา